ตารางรับเงินบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เริ่ม หนึ่ง มกราคม หกสิบเจ็ด มีอะไรบ้าง ได้รับอะไรเพิ่มบ้าง ฟังด่วน มาแล้วนะคะ ตารางการรับเงินพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวเรามาฟังนะคะว่าพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับเงินอะไรกันบ้างนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอย่าลืมนะคะ ก่อนรับฟังข่าวสารนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ และกด ติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารในครั้งต่อไปค่ะ เพื่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็แน่นอนนะคะ จะมีการรับเงินในทุกเดือนนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะคะ ซึ่งทุกคนก็ลุ้นนะคะว่าในปีใหม่จะได้รับอะไรเพิ่มหรือไม่มีอะไรพิเศษหรือไม่ มีของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนหรือไม่นะคะ วันนี้นะคะข่าวสารในวันนี้นะคะก็ยังเป็นข้อมูลเดิมนะคะ ซึ่งจะมีการเคาะแจกหรือไม่ก่อนปีใหม่ก็มีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะคะ ว่าจะมีการเพิ่มเงินให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนบ้างหรือไม่นั่นเอง แต่ในวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อมูลณวันนี้นะคะ ก็ยังได้รับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ค่าซื้อการหุงต้มนะคะ ก็ แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือน รวมไปถึงค่ารถโดยสารสาธารณะนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนนั่นเองค่ะ ยังได้รับกันเหมือนเดิมสำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในส่วนตรงนี้นะคะ แต่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่เพิ่มขึ้นมาก็จะมีการได้ใช้สิทธิสวัสดิการเพิ่มขึ้นสำหรับการใช้รถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะ ซึ่งก็มีถึง สิบ กว่าสถานีด้วยกันเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องใครที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ต้องการใช้รถไฟฟ้าสายสีแดงก็ไปใช้กันได้แล้ว และก็สอบถามหลักเกณฑ์เงื่อนไขได้นะคะ ที่แน่ๆคือต้องเดินทางด้วยตนเองนะคะ ห้ามใช้บัตรคนอื่นนั่นเองค่ะ ใช้สิทธิของตัวเองนะคะ ส่วนเคาะแจกของขวัญปีใหม่จะได้รับอะไรหรือไม่ ขอติดตามรับฟังวันนี้อัปเดตข่าวสารตารางการรับเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้แต่เพียงเท่านี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ